สวัสดีครับนักเรียน ครูขออธิบายเพิ่มเติมนะครับ มีบางข้อ บางคนเข้าใจผิดนะ ทำผิดมาเยอะเลยนะครับ ครูพิมพ์อธิบายไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวครูขออธิบายผ่านคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่างข้อ 5 เนี่ย ข้อ 5 หน้าไหน ในแบบฝึกหัดนะครับ ข้อ 5 หน้า 9 ในแบบฝึกหัดนะ ที่ครูสอนไปนักเรียนสังเกตนะครับ I ประธานเป็น I ประธานเป็น they คือ I you we they เนี่ย I they กริยาที่ตามหลังมาเห็นไหมครับ I like เนี่ยจะไม่เติม s เห็นไหมครับ they play they ก็จะไม่เติม s เห็นไหมครับ I like science they play in the playground อันเนี้ยกริยาจะไม่เติม s เห็นไหมครับ แต่พอมาประธานเป็น he กับ she กริยามี s เห็นไหมครับ กริยามี s He likes science she plays in the garden เห็นไหมครับ กริยาก็คือ verb เนี่ยจะมี s ถ้าประธานเป็น he กับ she เห็นไหมครับ ฉะนั้นข้อนี้เขาบอกว่า the s is on the verb for pronouns ก็คือดูตรงนี้ครับ เรามาตอบตรงนี้ เขาบอกว่าเติม s หลัง verb หลัง verb ใช่ไหมครับ เติม s บน verb ก็คือท้าย verb นั่นแหละสำหรับ pronoun อะไร pronoun ตัวนี้ก็เป็น he ครับ เอา he มาเติมตรงนี้ คือ she ครับ ตรงนี้เดี๋ยวครูจะขีดเส้นให้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ เรามาเติมตรงนี้นะ he she หรือ she he ก็ได้ ไม่ใช่เธอเอา like เอาอะไรมาใส่มั่วซั่วไม่ใช่นะครับ เอา he กับ she นะครับ อันนี้หมายความว่ากริยาที่ตามหลังด้วย s เนี่ย ตามหลังประธานนะครับ ตามหลัง pronoun ตามหลังคำสรรพนามเนี่ย he กับ she นะครับ ส่วน I กับ they เนี่ยกริยาไม่ต้องเติม s นะครับ อันนี้เขาอธิบายว่า s เนี่ยตามหลัง verb นะครับ ต่อท้าย verb เนี่ย verb จะต้องเติม s เนี่ย ประธานจะต้องเป็น pronoun คำไหนก็คือ he กับ she นะครับ เอามาเติม แล้วทีนี้มาทำแบบฝึกหัดนะครับ ข้อ 1 I like อะไร ประธานเป็น I เอา like เติม s หรือไม่เติม s หาเลือกเอานะครับ The boys the boy หลายคน it หรือ it it หรือ is นะครับ เลือกเอา อันนี้นักเรียนต้องกลับย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอที่ครูสอนนะครับ ไม่ใช่นักเรียนทำมั่วมานะครับหน้าต่อไป อันนี้ข้อนี้นะครับ ข้อ 6 หน้า 10 นะครับ ข้อ 6 หน้า 10 เนี่ย คือเอาคำกริยาไปเติมนะครับ อย่างเช่น Anna at 7 o'clock เหตุการณ์ไหนมันน่าจะเกิดขึ้นก่อน ก็ต้องตื่นนอนก่อนใช่ไหมครับ คำไหนแปลว่าตื่นนอนล่ะ คำไหนแปลว่าตื่นนอนก็ get up นี่ไงครับ แอนนาชื่อคนคนเดียว ฉะนั้นกริยาจะต้องเติม s ก็คือ get up ตัวนี้มาเติมนะครับ ข้ออื่นให้ทำเองนะครับ หนูต้องเรียงลำดับเหตุการณ์ด้วยนะ ไม่ใช่โอไปกินข้าวตอน 7 โมง แล้วมาตื่นตอน 7:30อะไรอย่างเงี้ย มันใช่ไหม มันไม่ใช่นะครับ นักเรียนต้องให้มันสัมพันธ์กันด้วย การที่จะเอาคำมาเติมนักเรียนต้องทราบความหมายด้วยนะครับ คำศัพท์คำไหนไม่รู้เปิด Google ได้ครับ โอเค อันนี้คือข้อ 6 นะครับ ส่วนข้อ 7 นะครับ 7 เนี่ยครูให้นักเรียนเนี่ยไปถามเพื่อนนะครับ 2 คนนักเรียนสมมุติเอาก็ได้ ข้อมูลตรงนี้สมมติว่านักเรียนไปถามนายแดง เด็กชายแดง ใช่ไหมเด็กชายแดง do you like computer ถ้าแดงบอกว่า yes นักเรียนก็เอา yes มาใส่ตรงนี้ เขียนคำว่า yes ลงไป Do you like music ถ้า no ก็ no Do you like math ถ้า yes ก็ yes ตรงนี้ ส่วนผู้หญิงเธออาจจะไปถามยาย่า Do you like computer ยาย่า oh yes ก็เขียน yes ลงไป Do you like music No ก็เขียน no Do you like math No ก็เขียน no ลงไป ทีนี้ก็เอาข้อมูลตรงนี้นะครับ มาตอบข้างล่างนี้ โดยใส่ sorry โดยใส่ like หรือ doesn't like ลงไป ถ้าเขาตอบ yes แสดงว่าต้องเติมอะไรครับ yes วิชานี้ต้องเติมว่า like ถ้าเขาตอบ no ก็แสดงว่า doesn't like เอาไปเติม เช่น ข้อ1เนี่ย สมมติว่า she ใช่ไหม she ใช้เรียกผู้หญิงใช่ไหม the girl the girl ที่เราไปถามเมื่อกี้คือชื่ออะไร ชื่อยาย่าใช่ไหมเราก็เขียนชื่อคนนะครับ ตรงเนี้ยยาย่ายาย่า is a girl เป็นผู้หญิง in my class ใช่ไหมครับ เนี่ย she สมมติว่าอันเนี้ยคอมพิวเตอร์เขาบอกว่า yes นักเรียนก็เติมว่า she อะไร she like ไหมครับ she like สมมติว่าครูทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้ตอบ yes อันนี้ตอบ no no นะครับ She like อย่าลืมเติม s ให้ด้วยนะครับ เพราะกริยาตามหลัง she จะต้องเติม s She likes computer She อะไรครับ music ก็ no ก็เลยต้องเอาอะไรครับ doesn't like She doesn't like นะครับ แต่ like ตัวนี้ไม่ต้องเติม s นะ เพราะว่ามันมาเติมที่ does แล้วนะครับ She doesn't like music She อะไรครับ math no หรือ yes no นักเรียนก็ต้อง doesn't เหมือนเดิมนะครับ ถ้า no ต้องเอา doesn't มานะครับ doesn't like ครับ She doesn't like math ทีนี้อย่าง boy นักเรียนถามชื่อใครก็เอาชื่อเพื่อนมาใส่ตรงนี้ ถามใครสมมุติเอาก็ได้นะครับ Is the boy in my class แต่ตรงเนี้ยมันต้องสัมพันธ์กับตรงนี้ เข้าใจไหมครับ ข้อมูลตรงนี้ต้องสัมพันธ์กับตรงนี้ไม่ใช่เธอเติมมั่ว โอเคไหมครับอ้าวลองทำดูใหม่นะครับ ใครทำผิด ส่วนหน้านี้ หน้าที่ 11 ข้อ 8 ไม่ต้องทำ เพราะว่ามันต้องฟังก่อนนะครับ มันไม่มีให้ฟังเราก็ไม่ต้องไปทำมัน เรามาทำข้อ 9 ข้อ 9 เนี้ยนักเรียนไม่ใช่อยู่ดีๆนักเรียนจะไปเอาคำเหล่านี้มาต่อกันมันไม่ใช่นะครับ นักเรียนต้องแต่งประโยค สังเกตว่าสิ้นสุดประโยคจะมีจุดเห็นไหมครับ นี่คือ1ประโยค My school start at 9 o'clock โรงเรียนของฉันเริ่มเข้าเรียนเวลา 9 โมงใช่ไหมครับ 9 โมง ฉะนั้นตรงนี้นักเรียนก็ต้องมีประธานกริยากรรมด้วยนะครับ ประธานก็อะไรเนี่ยก็ I โอเค นักเรียนต้องเริ่มต้นด้วย I I อะไรครับ I อะไร science and English ก็ต้องเป็น I have got ใช่ไหมครับ ฉันมีวิชาอะไร science นักเรียนก็เอาประโยคเนี้ยมาต่อแต่ต้องมีประธานกริยาด้วย ถึงจะไปเอากรรมมาใส่นะครับ science and English ใช่ไหมครับ English อะไร ทีนี้ก็ in the morning หรือนักเรียนจะเอา in the morning ขึ้นก่อนก็ได้นะครับ เนี่ย เอา in the morning ขึ้นก่อนก็ได้ หรือ I have got science and English in The morning แล้วก็สิ้นสุดประโยคก็ใส่จุดเห็นไหมครับ นี่หนึ่งประโยค ประโยคที่สองก็ in the afternoon I have got อะไร maths and music ก็เขียนไป ไม่ใช่อยู่ๆเธอจะไปเอาตัวนี้มาต่อกันเลย มันไม่ใช่นะครับ อันนี้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็น after school I play football ก็ว่าไป I go home อันเนี้ย I go home at 9 p.m. ฉันกลับบ้านในตอน 9 โมงอะไรประมาณเนี้ย ไม่ใช่อยู่ๆหนูจะเอามาเรียงกันเลย มันไม่ใช่ แก้นะครับ คนไหนที่ผิดอ่ะ